สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูฟิล์มเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมไทยโบราณที่มีกันมาตั้งแต่นานมาแล้วเนาะ วันนี้คือขนมไทยที่ปั้นใช้ส่วนผสมคือแป้งน้ำตาลกะทิเป็นส่วนผสมหลัก ปั้นเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆ คือขนมบัวลอยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีการทำตัวแป้งบัวลอยกันเลยนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็น้ำใบเตยค่ะ ผสมแป้งสามชนิดเลยนะคะ ให้เข้ากัน แล้วก็เคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นทำเป็นบ่อตรงกลางนะคะ เพื่อที่จะใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
A few moments later.
หลังจากนั้นนะคะ เราก็นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ให้เนื้อเนียนละเอียดเลยค่ะ อันนี้คือแป้งสามชนิดที่เราใส่รวมกันไว้แล้วนะคะ คือแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ จากนั้นใส่เผือกบดละเอียดลงไปนะคะ วันนี้เราจะทำบัวลอยสี่สีด้วยกันค่ะ เราก็ขยำเผือกกับแป้งให้เข้าด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำลอยดอกมะลิลงไปค่ะ เติมน้ำลอยดอกมะลิให้แป้งที่มีลักษณะปั้นเป็นก้อนได้นะคะ แล้วก็ใส่แป้งทั้งสามชนิดลงไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใส่มันม่วงลงไปนะคะ ขยำให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเติมน้ำลอยดอกมะลิลงไปค่ะ ใส่แป้งทั้งสามชนิดลงไปนะคะ เราจะทำสีส้มด้วยมันเทศค่ะ เติมน้ำลอยดอกมะลิลงไปค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ สีที่ได้จากสีธรรมชาติ สีเขียวก็ได้จากใบเตย สีม่วงได้จากมันม่วง แล้วก็สีส้มได้จากมันส้ม สีขาวได้จากเผือกนะคะ ใช้แป้งข้าวเหนียวโรยเพื่อเวลาเราปั้นเม็ดบัวลอยนะคะ มันจะได้ไม่ติดกัน เดี๋ยวเรามาปั้นเป็นเม็ดเล็กๆกันเลยค่ะ ปั้นเป็นเม็ดเล็กๆ การทำน้ำเชื่อมใสนะคะ ก็มีน้ำลอยดอกมะลิ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ใบเตยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปเคี่ยวไฟอ่อนกันค่ะ อันนี้บัวลอยที่เราปั้นได้นะคะ เราจะนำมาคลุกกับแป้งข้าวเหนียวเพื่อไม่ให้มันติดกัน เดี๋ยวเราไปลวกในน้ำเลยนะคะ เราก็ลวกพอประมาณค่ะ ใส่ลงไปแบบกระจายนะคะ แป้งบัวลอยจะได้ไม่ติดกัน จากนั้นเราก็ใช้กระชอนคน รอจนตัวเม็ดบัวลอยเนี่ยลอยขึ้นมาบนน้ำค่ะ แล้วก็ตักขึ้น สีของเราจะเป็นสีธรรมชาติ สีขาวเนี่ยเราจะทำจากเผือกค่ะ สีม่วงเราจะทำจากมันม่วง แล้วก็สีเขียวน้ำใบเตย สีเหลืองเนี่ยจะเป็นจากมันสีส้มค่ะ เราจะใช้วัสดุธรรมชาติหมดเลยนะคะ นี่สีสันสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกะทิที่จะทำในบัวลอยกันนะคะ ก็จะมีส่วนผสมน้ำกะทิ และเราจะใช้น้ำตาล 2 ตัวด้วยกัน คือน้ำตาลทรายจะทำให้รสชาติหวานขึ้น หวานแหลมขึ้น ส่วนน้ำตาลปี๊บเนี่ยจะทำให้น้ำกะทิของเรามีความกลมๆ ใส่ใบเตยเพื่อความหอม แล้วก็ใส่เกลือเพื่อให้มีรสหวานเนี่ยกับรสเค็มเนี่ยตัดกันค่ะ วิธีการทำกันนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไป จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็บี้ให้น้ำตาลปี๊บละลายกับน้ำกะทิให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นพอน้ำตาลกับน้ำกะทิเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ไปตั้งไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวอย่าให้แตกมันค่ะ หลังจากที่เรานำกะทิมาตั้งไฟอ่อนจนน้ำตาลละลายหมดแล้วเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลวกบัวลอยมาใส่ในนี้เพื่อตั้งให้น้ำกะทิเนี่ยเข้ากับเนื้อบัวลอยอีกรอบนึงค่ะ หลังจากที่เคี่ยวน้ำกะทิได้ที่นะคะ เราก็นำบัวลอยที่เราลวกไว้แล้ว แล้วก็นำมาพักไว้ในน้ำเชื่อมนะคะ เราก็ใส่ลงไป
การที่เราเอาตัวบัวลอยไปแช่ในน้ำเชื่อม เพราะว่าให้ตัวน้ำเชื่อมเนี่ยรัดตัวบัวลอย ป้องกันไม่ให้ตัวบัวลอยเนี่ยอืดพองจนเกินไปนะคะ นี่ค่ะสีสันสวยงาม สีสันจากธรรมชาติ หลังจากบัวลอยของเราเสร็จเราก็จัดจานเสิร์ฟนะคะ เครื่องเคียงของเรานะคะ เราจะเสิร์ฟคู่กับเครื่องเคียงก็จะมีตั้งแต่มะพร้าว ข้าวโพด เผือก มันนะคะ มันส้ม มันม่วง แล้วก็มีไข่ค่ะ ไข่หวานนะคะ จัดเสิร์ฟเลยค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไป ตัวมะพร้าว ต่อไปนะคะเป็นเผือก ใส่มันลงไป มันม่วงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ไข่หวานลงไป ตกแต่งให้สวยงาม นี่นะคะบัวลอยทรงเครื่องของเรา หน้าตาก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ